3 แมวป่าที่หายากที่สุดของไทย 1. เสือไฟ เสือไฟเป็นสัตว์ที่ชาวล้านนาเชื่อว่าเป็นพญาเสือ แต่ถูกล่าเพื่อสนองความเชื่อ โดยเฉพาะเขี้ยวของมัน เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถป้องกันอันตราย หรือภูตผีปีศาจได้ 2. เสือกระต่าย ที่ได้รับชื่อนี้เพราะใบหูที่ดูคล้ายกระต่าย และชอบล่าพวกกระต่ายป่าเป็นอาหาร มีการถูกพบเจอในปี 2519 และไม่พบปรากฏในประเทศอีกเลย จนกระทั่งปีพ.ศ. 2560 โดยพบทั้งตัวผู้และตัวเมียที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ 3. แมวป่าหัวแบน เป็นแมวป่าที่มีขนาดเล็ก และหายากที่สุดในบรรดาแมวป่าของไทย เชื่อกันว่าทั่วโลกมีประมาณน้อยกว่า 2,500 ตัว เป็นแมวที่มีพังผืดเหมือนเสือป่า มีกรามที่คาบเหยื่อได้ดี และมีดวงตาที่ใหญ่ ทำให้เหมาะกับการล่าในตอนกลางคืน และเป็นแมวที่ชอบเล่นน้ำมากๆ โดยสามารถแช่น้ำได้นานนับชั่วโมงเลยทีเดียว